พลนิกรกิมหงวน ตอนอ้ายเสือมือกาว วันนี้เป็นวันอาทิตย์ พลนิกรกิมหงวนตื่นในราว 6 นาฬิกาเศษ แต่งตัวออกจากบ้านพากันไปมอร์นิ่งวอล์กที่ประตูน้ำปทุมวัน แวะดื่มกาแฟและปาท่องโก๋หน้าตลาดประตูน้ำ หลังจากนั้นก็พากันขึ้นรถประจำทางไปสีลม เดินเรื่อยเปื่อยดูร้านค้าต่างๆจนกระทั่ง 9 นาฬิกาเศษ ก็ชวนกันรับประทานอาหารเช้าที่ร้านข้าวมันไก่แห่งหนึ่ง อิ่มหมีพีมันดีแล้วก็ออกจากร้านอาหารข้ามฟากถนนมายืนปรึกษาหารือกันบนบาทวิถีข้างหลีกรถราง สามสหายแต่งกายเหมือนกันราวกับลูกแฝด นุ่งกางเกงขายาวดิ้นเหรียญทองสีขาว สวมเชิ้ตแขนสั้นสีฟ้าอ่อน ผูกนาฬิกาข้อมือเรือนและสายแก้วคาดเข็มขัดแก้ว กิมหงวนพูดขึ้นเปรยๆไปไหนกันต่อเลยวะพวกเรา นิกรว่าหาอะไรกินกันก่อนดิ พลหัวเราะเล่นข้าวมันไก่มาหยกๆจะกินอีกแล้วเหรอมึง นิกรอมยิ้มจริงแฮะลืมไป พูดจบก็ยกนาฬิกาข้อมือขึ้นดูเวลาเฮ้ยไปโอเดี้ยนเถอะวะดูหนังรอบเช้ากันดีกว่าเหยื่อกากีเอ็ดดี้รามาถ้าจะเข้าทีดีเหมือนกัน พลเห็นพ้องด้วย ไปก็ไปหมู่นี้พวกเราไม่ได้ดูหนังกันมานานแล้วว่าไงว่าเสีย อ๋อไม่ว่ายังไงหรอกแต่ปัญหาสำคัญมันมีอยู่ว่าใครจะเป็นคนออกสตังค่าดูหนัง นิกรอมยิ้ม ไม่น่ามีปัญหาเลยค่าดูหนังคนละ8 บาท3 คน24 บาทเท่านั้นเองกันออกเองก็ได้วะแต่ว่า แต่อะไรวะ อาเซียถาม แต่ฉันไม่ออกดีกว่า กิมหงวนขมวดคิ้วย่น แกมันเอาเปรียบเพื่อนมากนักไม่น่าเป็นคงเลยป้าผาตั้งแต่ออกจากบ้านกันกับเจ้าพงเป็นคนจ่ายทรัพย์อยู่เรื่อยๆแกทำเป็นทองไม่รู้ร้อง นิกรจุปากแล้วกันเห็นกันเป็นคนใจแคบไปได้จะบอกความจริงให้รู้นะ มาจากบ้านเนี่ยมีใบละ50 สตางค์มาเพียงใบเดียว พูดจบก็ล้วงกระเป๋าเสื้อเชิ้ตหยิบธนบัตรราคา5 สตางค์ ฉบับหนึ่งขึ้นมานี่เห็นไหมให้ดิ้นตายเถอะวะ พลหัวเราะกาก แย่เว้ยขอทานยังดีกว่าแกซะอีก ก็นั่นน่ะสิ นิกรพูดเสียงหนักๆก่อนจะออกจากบ้านขอเมียเขา100 บาท แต่เขาไม่ให้ ครั้นจะขโมยก็ไม่มีโอกาส ตกลงต้องเป็นแขกไชโยเรื่อยๆไปเถอะพวกเรารถรางมานู่นแล้ว กิมหงวนว่า ไปสามล้อดีกว่านา นิกรสั่นศีรษะช้าๆไม่จำเป็นต้องเสียสตางค์เปล่ามีเวลาอีกครึ่งชั่วโมง หัดขึ้นรถรางกันบ้างเป็นพาหนะที่ถูกที่สุดในยามนี้ พลบุยใบให้กิมหงวนมองดูหญิงสาวคนหนึ่งซึ่งกำลังเดินข้ามฟากถนนตรงมาทางเขา ดูเหมือนหล่อนมีความตั้งใจจะขึ้นรถราง สุภาพสตรีผู้นี้สาวและสวยพลิ้งซ่อนร่างอยู่ในกระโปรงชุดสีงามตาถือกระเป๋าหนังจระเข้ ไม่เลวหงวนราวกับเทพธิดา อาเซียลืมตาโพลงปลูโทคิดว่าใครเสียอีก แล้วกิมหงวนก็ปาดเข้าไปหาหล่อนก็พุ่มมือไหว้อย่างนอบน้อมสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สบายดีเลยครับเราไม่ได้พบกันนานทีเดียวหล่อนทำหน้าตื่นๆขอบคุณค่ะสบายดี ดิฉัน ประทานโทษเถอะค่ะดิฉันจำคุณไม่ได้จริงๆคุณคือใครคะ กิมหงวนหัวเราะเบาๆกิมหงวนยังไงล่ะครับ หญิงสาวนิ่งอึ้งไปสักครู่ดิฉันคิดว่าคุณคงต้องทักผิดคนแน่ๆเลยค่ะดิฉันไม่เคยรู้จักคุณหรอกค่ะ เป็นความจริงครับผมก็ไม่เคยรู้จักคุณเหมือนกัน หล่อนค้อนขวับทำปากขมุบขมิบ มีคำว่าอะไรหายอยู่ข้างหลัง พอดีรถรางแล่นมาหยุดรอหลีกหล่อนก็เดินไปขึ้นรถรางแต่ขึ้นชั้นที่สองเพราะชั้นที่หนึ่งมีทหารแขกในเครื่องแบบแน่นขนาด นิกรหัวเราะเงาหายเสือกไปทักเขากันนึกว่าแกรู้จักเขาซะอีก อาเซียสันทิสะเปล่า กังทักส่งเด็กไปอย่างนั้น ให้เขาด่าเสียหน่อยค่อยสบายใจ ทุกคนหันมาทางนายพัชราภรณ์ ตามหลองไปเถอะวะถ้าหลองไปลงที่โอเลียนกันจะต้องจีบชวนดูหนังกับเราให้ได้ผ้าผ่าสวยเด็ดขาดเลยเมียกันแพ้หลุดลุ่ย ครั้นแล้วสามสหายก็พากันขึ้นรถรางคันเดียวกับหล่อน รถอีกคันหนึ่งมาเข้าหลีกแล้ว รถคันที่พลนิกรกิมหงวนขึ้นไปยืนเบียดเสียดกับผู้โดยสารเคลื่อนออกจากที่ แล่นข้ามสะพานสีลมไปตามรางของมันสุภาพสตรีผู้นั้นเข้าไปยืนในรถแต่พลนิกรกับอาเซียสมัครใจยืนเบียดเสียดอยู่ท้ายรถดีกว่าที่จะเข้าไปโหนต่องแต่งข้างใน นิกรรู้สึกว่าผู้โดยสารรถที่ยืนอยู่ด้วยกันนี้มีบางคนหน้าตาเป็นคาวบอยแต่งกายหรูหราท่าทางบอกว่าเป็นเซียนกำลังหาโอกาสเล่นงานผู้โดยสารนิกรจึงกระซิบบอกพลและอาเซียให้ระวังกระเป๋า พลพยักหน้ารับทราบแต่ไม่พูดว่าอะไร ส่วนกิมหงวนปากโป้งโฉงเฉงตามนิสัยพอนิกรกระซิบบอกก็เอตโลขึ้นดังๆช้าๆไอ้หน้าไหนวะที่มันจะกล้าล้วงคองูเห่ากันอยากจะลองดีกับนักล้วงมือหนึ่งนัก จับไม่ได้ก็เชิญเอาไปถ้าจับได้พ่อเตะขาดสองท่อนเลย แล้วกิมหงวนก็ล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองธนบัตรขึ้นมาชูอวดนิกร นี่ 4,000 ในกระเป๋าใบนี้อาเสี่ยกิมหงวนอยากจะลองดีกับไอ้พวกมือกาวเหลือเกิน พลอดหัวเราะไม่ได้ระวังงูเห่ามันจะกลายเป็นงูเขียวกันแล้วกันยืนเฉยๆเถอะวะอย่าโม้เลยหนวกหูคนอื่นเขา ความเข้าใจของนิกรไม่ผิดท้ายรถคันนี้เต็มไปด้วยนักล้วงกระเป๋าอาชีพยืนจับกลุ่มในราว5 คนชายหนุ่มผมยาวแบบคาวบอยไว้หนวดเส้นเล็กๆกระซิบกับชายผอมกระหล่องซึ่งยืนอยู่ชิดตัวเขา เฮ้ย ลองดีไอ้งูเห่าตัวนี้สักหน่อยเถอะวะ ความจริงเราตั้งใจจะล้วงเจ๊กมากกว่าแต่หมอนี่มันโม้นะ เอาสิพี่เจือฉันแสดงเอง ถ้ามันเสียเหมือนกันนะพวกเราช่วยกันเบียดหน่อย ครั้นแล้วคณะพักล้วงก็ขยับเข้ามาห้อมล้อมกิมหงวน พยายามเบียดเสียดอาเซียเพื่อที่จะล้วงกระเป๋า กิมหงวนถูกเบียดก็ชักรำคาญแล้วกัน อย่าลวนกันสิคุณ นิกรร้องขึ้นเปรยๆ เอ้ยระวังกระเป๋าเว้ย อาเซียยัดมือขวาลงในกระเป๋ากางเกงข้างขวาป้องกันธนบัตรของตนอย่างแข็งแรง นายเจือหรือพี่เจือจอมนักล้วงผู้มีสมญาว่าไอ้เสือมือกาวหันมากระซิบกับลูกน้องคนหนึ่ง เอ้ยหมอนี่มันนกรู้อ่ะก็ต้องแสดงเอง พูดจบเขาก็เอตโลนิกรซึ่งยื่นหน้าเข้าไปใกล้ๆเขา ฟังอะไรเล่า นิกรสะดุ้งแล้วยิ้มแห้งๆฟังหน่อยไม่ได้เหรอ รถผ่านไปรษณีย์กลางแล้วพลนิกรกิมหงวนอยู่ในความระมัดระวังตลอดเวลา พี่เจือยืนคิดตรึกตรองอยู่สักครู่ถามตัวเองว่าจะทำยังไงถึงจะให้กิมหงวนเอามือออกจากกระเป๋ากางเกงได้ ในที่สุดเจือก็นึกได้ว่า ในกระเป๋าเสื้อเชิ้ตของเขามีขนไก่สำหรับยอนหูอยู่อันหนึ่งซึ่งเขาเอาออกมาจากบ้าน ปัญญาอันเฉียบแหลมปรากฏขึ้นในสมองของเจือทันที ไอ้เสือมือกาวหยิบขนไก่ออกมาจากกระเป๋ายกขึ้นแหย่ใบหูอาเซียเบาๆกิมหงวนนึกว่าแมลงวันตอมก็ดึงมือออกจากกระเป๋าปัดใบหู ทันใดนั้นเจือก็ใช้ความว่องไวดึงซองธนบัตรออกจากกระเป๋ากางเกงกิมหงวน แล้วเก็บไว้ในกระเป๋าของเขา อาเซียยัดมือลงไปในกระเป๋ากางเกงอีกใจหายวาบเมื่อรู้ว่าซองหนังจระเข้ของเขาอันตรธานไปเสียแล้ว ไอ้ยากิมหงวนร้องขึ้นดังๆนิกรชักสงสัยก็กล่าวถามอะไรวะหงวน เสียงหงวนหน้าซีดเผือด งูเห่ากลายเป็นงูเขียวไปแล้วเว้ยกองไม่รู้ว่าไอ้หมาตัวไหนล้วงเอาซองธนบัตรของกังไปไวชิบหายเลย พลกวาดสายตามองดูหน้าพวกนักล้วงแล้วพลก็พูดขึ้นเอาละวะเป็นได้กระแทกหน้ากันละ ไม่ต้องกลัวหงวนเงินของแกแกต้องได้คืนแน่ๆนิกรโบกมือพลางขยิบตาไม่ต้องเอะอะพลขายหน้าเขาหายไปแล้วช่างมัน รถรางแล่นมาหยุดที่หลีกหน้าห้างนายเลิศ มีผู้โดยสารขึ้นมาอีกหลายคน นิกรขยับเข้ามาชิดจอมนักล้วงแล้วเริ่มแสดงความสามารถของเขาบ้าง พอรถเข้าหัวหลีกรถก็สะบัดผู้โดยสารโงนเงนไปตามกัน นิกรล้วงเอาซองธนบัตรของเสี่ยหงวนในกระเป๋ากางเกงของพี่เจือ เอากลับคืนมาได้ก่อนที่นายเจือจะกระโดดรถรางหลบหนีไป เขาส่งซองธนบัตรให้กิมหงวน เอ้าเก็บไว้ให้ดีแล้วนิกรก็ยิ้มให้นายเจือซึ่งยืนตะลึงอ้าปากค้างไงพี่ชายฝีมืออย่างกันพอใช้ได้ไหม เจือทำหน้าครึ่งยิ้มครึ่งแหยนึกชมความสามารถของนิกรแต่เขาไม่กล้าพูดอะไร พวกลูกน้องของเจืออ้าปากค้างไปตามๆกัน ชายผอมกระหล่องสมุนมือขวาของเจือนึกอยากจะลองดีกับนายการุณวงศ์บ้าง พอรถรางข้ามสะพานทิพยเสถียร เขาก็ขยับเข้ามายืนข้างนิกร ยกมือตบกระเป๋ากางเกงข้างซ้ายนิกรเพื่อสำรวจดูว่ากระเป๋าเงินของเจ้าทรัพย์อยู่กระเป๋าไหน นิกรหัวเราะมองดูหน้าลูกน้องนายเจือกระเป๋านี่เว้ยไม่ใช่ด้านซ้าย เจ้าหมอนั่นยิ้มเอียงอายนิกรหันมายิ้มกับพลซึ่งกำลังซื้อตั๋วโดยสาร ทันใดนั้นพี่เจือได้ถือโอกาสเล่นงานนิกรทันที เขาค่อยๆสอดมือลงไปในกระเป๋ากางเกงข้างขวาของนายการุณวงศ์ มีเสียงดังแชะ พี่เจือร้องสุดเสียงโอ๊ย แล้วเขาก็ดึงมือออกจากกระเป๋ากางเกงนิกรกับดักหนูขนาดจิ๋วติดอยู่ที่นิ้วมือเขา พลนิกรกิมหงวนหัวเราะงอหาย พี่เจือให้ลูกน้องคนหนึ่งช่วยปลดกับดักหนูให้เขานิกรแย่งเอากลับคืนมาเจ็บไหมพี่ชาย ทำไมยังไม่เจ็บล่ะ จอมนักล้วงพูดเสียงดุๆคุณนี่เค็มเหลือเกินนะดิ้นตายถ้าคนโดยสารรถรางทุกคนเหมือนอย่างพวกคุณพวกผมต้องเอาน้ำลูบท้องอดตายไปตามๆกัน นิกรหัวเราะ ทีหลังจำหน้าพวกอัวไว้สิอ๋อจำได้อย่างเด็ดขาดเชียวครับ การสนทนาระหว่างคนดีกับคนร้ายสิ้นสุดลงเพียงเท่านี้ นายเจือกับลูกน้องหมดโอกาสแล้ว เป็นอันว่ารถรางเที่ยวนี้เขาต้องเสียค่าโดยสารไปเปล่าๆ พลนิกรกิมหงวนอยู่ในรถรางเตรียมพร้อมตลอดเวลา อย่างไรก็ตามชายร่างเล็กลูกน้องของเจือยังไม่หมดความมานะพยายามเขาค่อยๆสอดมือลงไปในกระเป๋าเสี่ยหงวนขณะที่รถเข้าหลีกหน้ากรมเจ้าท่า นายพัชราภรณ์พยักพเยิดบอกอาเสียให้รู้ตัวกิมหงวนคว้าข้อมือของเจ้าหมอนั่นไว้ได้ดึงมันออกมาจากกระเป๋าแล้วหักนิ้วเหมือนอย่างครูลงโทษนักเรียนเล็กๆนี่แน่นี่แน่มือไวนักไอ้เปลก โอ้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 กลัวแล้วครับ กิมหงวนหักมือจนเจ้านั่นเจ็บปวดร้องเสียงลั่นรถราง ทีหลังแกจะรีอ่านล้วงกระเป๋าเขาอีกไหมฮะพูดมาสิ โอ้โอ้ไม่ล้วงแล้วครับ เสียงหวนปล่อยมือออกหันมายิ้มกับพี่เจือ ลูกน้องของแกใช่ไหม ใช่ครับ มือมึงหนักนี่หว่ามันคว้างกระเป๋ากันแล้วก็ว่ากระเป๋าของมันเองนี่ดีเป็นกลางนะถ้าเป็นคนอื่นเขาเอาเรื่องก็ต้องติดตารางนะ นายเจือฝืนหัวเราะ เจ้าแก้วมันเป็นนักล้วงหน้าใหม่ครับที่มือหนักก็เพราะตื่นเต้นเกินไปฝรั่งเขาเรียกว่าเอ็กไซต์ หน่อยแน่กิมหงวนอุทานขึ้นดังๆและหัวเราะรู้ภาษาฝรั่งด้วยเหรอแก พี่เจือค้อนขวับผมสำเร็จวิชาล้วงกระเป๋ามาจากฟิลิปปินส์ครับ นิกรทำตาโตเท่าไข่ห่านฮะฟิลิปปินส์มีโรงเรียนล้วงกระเป๋าด้วยหรือ มีครับแต่เป็นโรงเรียนเถื่อนรวมวิชามิจฉาชีพทุกชนิดแต่ผมเรียนได้แค่อนุปริญญาเท่านั้นไม่มีทุนเรียนต่อจึงกลับเมืองไทย แกนี่เห็นจะโกหกขนาดหนักทีเดียว นิกรพูดยิ้มยิ้ม ถูกแล้วครับโลกเราทุกวันนี้อยู่ได้ด้วยการโกหกตอแหลกันทั้งนั้นแหละครับ ขณะนั้นรถหยุดที่ธงแห่งหนึ่งหญิงชราคนหนึ่งอายุประมาณ60 ปีก้าวขึ้นมาบนรถเสียงหงวนรีบคว้าข้อมือแก ขึ้นมาเร็วๆครับคุณป้า หญิงชราสลัดมือออก อุ้ยพี่ลึกจริงเชียวมาจับมือถือแขนฉันทำไม ตัวเป็นผู้ชายไม่ใช่หรอแล้วก็คนยังไม่ทันจะแก่เลยเสือกเรียกว่าคุณป้า เสียงหงวนกลืนน้ำลายเอื้อก ขอโทษทีหนูช่างตาฝากไปและเห็นคุณหนูเป็นยายแก่คุณหนูจะไปไหนจ๊ะ คุณหนูยิ้มและเห็นฟันปลอม ดิฉันจะไปเขาดินค่ะ ไปทำไมจ๊ะนัดกับคู่รักไว้ อาเสียพยักหน้าหงึกๆผายมือเข้าไปในรถไปนั่งข้างในเลยหนูป่าเลี้ยวจะตกรถรางไตหาโถ่เอ้ยโลกนี่มันหมุนกลับนารู้อะไรมันเปลี่ยนแปลงไปหมด คุณยายเบียดเสียดผู้โดยสารเข้าไปในรถแล้ว แกหันมายกกำปั้นทุบนิกรดังพลัก อ้าวอ้าวอะไรกันครับคุณยาย อะไรกัน อย่าหน่อยเลยวะจะมาเล่นแต่อังกันง่ายๆนิกรทำท่าเหมือนจะเป็นลมคุณยายถ้าจะไม่สบายเป็นแน่ หญิงชราทำปากขมุบขมิบเดินเข้าไปในรถ กิมหงวนวุ้ยใบให้นิกรมองดูพลซึ่งนั่งเคียงคู่กับหญิงสาวที่ติดตามมาจากสีลม พลกำลังสนทนากับหล่อนเบาๆเอ๊ะเจ้าพลมันเข้าไปในรถเมื่อไหร่วะยังไม่แยกเห็น นิกรพูดเบาๆเออน่ะมันเก่งจริงเว้ยจีบเป็นไฟเลยอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยยิ้มแป้นเลยแม่นั่นก็ทำอายเสร็จไอ้พลแน่หมอนี่ชะตามันดีสำหรับผู้หญิง อาเสียหัวเราะพูดเบาๆเว้ยเดี๋ยวเขาได้ยิน ได้ยินก็ช่างเป็นไรวะผู้หญิงสมัยนี้มักจะชอบผู้ชายรูปสวยคิดและเจ็บใจไอ้เราไม่สวยตัวเตี้ยและเล็กไป กิมหงวนว่ากังก็สูงเกินไป รถแล่นมาหยุดที่หัวหลีกใกล้กับโรงภาพยนตร์โอเดี้ยน รถทางสามแยกยังไม่มาถึงนิกรตะโกนเรียกนายพัชราภรณ์เฮ้ยลงเว้ยลงเว้ยถึงแล้ว พลสะดุ้งเล็กน้อยหันมามองดูเพื่อนเกลอทั้งสองแล้วลุกขึ้น เดินออกมานอกรถ สามสหายต่างพากันลงจากรถพี่เจือกับลูกน้องมองดูอย่างเสียดาย พลนิกรกิมหงวนเดินมุ่งตรงไปโอเดียนและพูดคุยกันเสียงเอตโล ถามจริงๆนะว่าพง กิมหงวนถาม ทำไมแกถึงคุยกับแม่สีฟ้าของนางไล่ พลหัวเราะจะยากเย็นอะไรวะที่มันว่างกันก็เลยถือโอกาสไปนั่งข้างหล่อนเป่าคาถามหาแล้วรวยพรวดเดียวหล่อนก็พูดกับกันจ้อ เสียงหงวนทำตาปริบๆคาถามหาลารวย ผู้หญิงทุกคนน่ะลงถูกคาถาของกันเข้าแล้วเป็นต้องรักกันทั้งนั้น รถรางคันนั้นแล่นผ่านหน้าสามสหายไปสุภาพสตรีเจ้าของเสื้อกระโปรงชุดสีฟ้ายังหันมามองและยิ้มให้เขา นายพัชราภรณ์พยักหน้ากับกิมหงวน เห็นไหมล่ะถ้ากันตามไปก็เสร็จกันเท่านั้นน่ะ กิมหงวนนึกเลื่อมใสในคาถาของพลเป็นอย่างยิ่งเขายกมือเกาะแขนพลแล้วพูดว่า คาถาของแกมันยาวมากไหมวะ อ๋อ 2-3 คำเท่านั้น บอกกันบ้างสิวะถ้าได้ผลหนัง เลิกกันจะพาไปกินข้าวกลางวันที่ราชวงศ์ จริงๆนะ พลหัวเราะ พาเพื่อนทั้งสองเลี้ยวเข้าโรงภาพยนตร์โอเดียน สามสหายหยุดยืนด้านขวาของโรงภาพยนตร์มองดูแต่หนุ่มๆสาวๆซึ่งพากันมาดูภาพยนตร์รอบเช้า บรรยากาศหน้าโอเดียนสดชื่นตื่นตายิ่งนัก นิกรล้วงกระเป๋ากางเกงหยิบซองธนบัตรรูปร่างต่างๆกันรวม4ซองขึ้นมาพิจารณาดูด้วยความสนใจ พลกับอาเสียแลเห็นเข้าก็ทำหน้าตื่นไปตามกัน เฮ้ยกิมหงวนร้องลั่นแกไปเอามาจากไหนวะ ไอ้เสือมือกาวอมยิ้ม ก็เอามาจากไอ้พวกนักเลงบนรถรางนั่นแหละกระเป๋าใบนี้ของเจ้าหนุ่มปากหนวดหัวหน้านักล้วงป่ะมีเงินมากสิด้วยหวานเลย กิมหงวนจุปากเบาๆ แกนี่มันนักล้วงขนาดอาจารย์ทีเดียวทีนี้หากินตามรถรางเถอะวะวันหนึ่งแกคงได้เงินหลายพันบาท นิกรหัวเราะเก็บซองธนบัตรทั้งหมดใส่กระเป๋าอย่าพยายามแนะนำให้กันติดตารางเลยนะวะกันเป็นเพียงแค่นักล้วงสมัครเล่นกันต้องการสั่งสอนไอ้พวกนั้นเท่านั้นเอง แกนี่มันหากินรอบตัวพลพูดยิ้มยิ้มแกจิกได้มาเยอะแยะไปซื้อตั๋วสิ นิกรสั่นศีรษะไม่ดีหรอกกันไม่อยากหักหน้าไอ้หงวน อาเสียอดหัวเราะไม่ได้ไม่เป็นไรกังอนุญาต น่าเกลียดหน้าแกเป็นผู้ใหญ่กันเป็นเด็กมีเยี่ยงอย่างที่ไหนกันเด็กออกสตังค์ ต่างคนต่างมองดูหน้ากันแล้วยิ้มให้กัน แกกับเจ้าพงรออยู่นี่แล้วกันกันจะไปซื้อตั๋วรู6 บาทหรือ8 บาทล่ะ กิมหงวนว่า8 บาทสิวะมหาเศรษฐีดูหนังชั้นละ6 บาทขายหน้าเขาตายหาไปเถอะอย่าล่ำไรใกล้เวลาหนังฉายแล้ว นิกรเดินดุ่มๆไปจากที่นั่น กิมหงวนเริ่มสนใจในคาถามหาละรวยของพลอีก ล้วงกระเป๋าหยิบซองบุหรี่ไม้ขีดไฟออกมาจุดสูบหนึ่งมวนแล้วส่งให้พล แกบอกคาถาของแกให้กังหน่อยสิวะ กังอยากจะทดลองใช้รูเดี๋ยวนี้แหละ ถ้าได้ผลหนังเลิกกันพาแกไปเลี้ยงข้าวกลางวันแน่ๆ นู่นแม่สองคนยืนอยู่ข้างรถยนต์คันนั้น กันจะเข้าไปเตาะหล่อง คาถาของแกว่าอย่างไงบ้าง พลว่าแกต้องสาบานก่อนว่าแกจะไม่บอกใคร แม้กระทั่งเจ้ากร กันรักแกมากรู้ไหมกันถึงบอกแก เออล่ะถ้ากันบอกคนอื่น ให้การชิงหายบรรลัยจักเสียว ให้แค่นี้ตกน้ำป๋อมแปม ให้ฟ้าผ่าลากเลือดพักแก้วพักการหักคอกัน พอแล้ว แกต้องจำไว้ให้ดี กันจะบอกคาถาและวิธีใช้คาถาให้ กิมหงวนมีกิริยาตื่นเต้นสนใจอย่างยิ่ง เอาว่ามาทำยังไงบ้าง พลแกล้งทำเป็นมองซ้ายมองขวาแล้วบอกเสี่ยหงวน แกต้องการให้ผู้หญิงคนไหนพูดกับแก แกต้องเข้าไปยืนหรือนั่งข้างๆหล่อนแล้วกั้นใจประมาณ1 นาที กิมหงวนลืมตาโพลงกั้นใจทำไมวะ เอ้าอาจารย์ท่านสั่งมาอย่างนั้นนี่หว่า มันเป็นเคล็ดลับหรือวิธีใช้คาถา กั้นใจแล้วพูดยังไงอีก พอกั้นแล้วแกต้องพูดว่าโอม กิมหงวนหัวเราะ โอมแล้วอะไรอีก โอมมหาลารวย พลพูดอย่างเป็นงานเป็นการ โอมมหาลารวย สาวแก่สวยไม่สวยเห็นแล้วต้องรักเพียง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 อีมังสังคัง เท่านี้ละจำได้ไหมล่ะ กิมหงวนยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ลองท่องคาถาเบาๆ โอมมหาลารวยสาวแก่ไม่สวย เห็นแล้วต้องรักเพียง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 อีมังสังคัง พูดจบกิมหงวนก็ยกฝ่ามือผลักหน้าชายหนุ่มคนหนึ่งซึ่งยืนฟังอยู่ข้างๆ ฟังอะไรเรา ชายผู้นั้นยิ้มแย่ๆเดินไปทางอื่น กิมหงวนพูดกับนายพัชรพรต่อไป เอาละนะการลองคาถาแกละได้ผลหรือไม่ก็ไม่รู้ พลทำเป็นโมโหแล้วกันพูดเป็นบ้าไปได้ แกก็เห็นความศักดิ์สิทธิ์ของคาถาบทนี้แล้วไม่ใช่เหรอแม่ชุดสีฟ้าคนนั้นไม่เคยรู้จักกับกันซะหน่อยยังคุยกันสนิทสนม คราวนี้กิมหงวนเห็นจริง ขณะนั้นนิกรเดินเข้ามาหาสองสหาย ในมือของเขาถือบัตรผ่านประตูชั้นที่1รวม4ฉบับ อีก20 นาทีกว่าหนังจะฉาย นิกรพูด เฮ้ยไปหาโอเลี้ยงกินกันก่อนเถอะว่าพวกเรา หนังเรื่องนี้ถ้าไม่สนุกคนดูน้อยเหลือเกิน เสี่ยหงวนยกมือจับแขนนิกร แกยืนอยู่กับตาพงที่นี่สักครู่นะกอง กันจะไปจีบแม่สองคนนั่น นั่นน่ะเหรอ ว้าแก่แล้วนี่ว่า อายุไม่ต่ำกว่า27-28 ท่าทางดูเหมือนจะมีผัวแล้วด้วย มีก็ช่างปะไรวะ กันชอบนี่ว่า อยากมากันตามลำพังผู้หญิง ใครจะไปตรัสรู้ได้ว่ามีผัวหรือเปล่า พลว่า อย่างนี้เขาเรียกว่าแม่ม่ายผัวเผลอ ผู้หญิงสมัยนี้โดนมาก เขาไม่ใครชอบไปไหนกับผัวหรอก สู้ไปไหนกับเพื่อนผู้หญิงด้วยกันไม่ได้ อาเซียยื่นหน้าอกให้ผึ่งผาย เดินตรงเข้าไปหาหญิงสาวทั้งสองคน ซึ่งยืนอยู่ข้างรถสแตนดาร์ดเก๋ง คนหนึ่งแต่งชุดสีเลือดหมู อีกคนหนึ่งแต่งขาวทั้งชุด แม่คนที่แต่งขาวนี่แหละกิมหงวนพอใจมาก นึกอยากจะได้หล่อนไปเป็นเมียของเขา เสี่ยหงวนเข้ามาหยุดยืนข้างๆ กั้นลมหายใจไว้จนกระทั่งหน้าตาแดงก่ำ ประมาณเกือบนาที เขาก็หายใจตามปกติ แล้วประนมมือขึ้นว่าคาถาดังๆ ใครต่อใครพากันมองดูกิมหงวน และหลายคนเข้าใจว่าอาเสียไม่สบาย โอมมหาลารวย สาวแก่สวยไม่สวยเห็นแล้วรักเพียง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  แม่สาวสองคนหัวเราะคิก เจ้าของเสื้อกระโปรงชุดสีขาวทำตาหวานให้กิมหงวน
คุณหนีเข้ามาดูหนังหรือคะ
กิมหงวนหันมาตะโกนบอกนายพัชราภรณ์สำเร็จเว้ย <laughs> แล้วพูดกับหล่อน คุณว่ายังไงนะครับ
คุณหนีเข้ามาดูหนังหรือคะ
โอ้เปล่าเลย ชีวิตอันสดชื่นของผมเป็นชีวิตที่เพียบพร้อมด้วยอิสระเสรี คุณเข้าใจว่าผมหนีใครมา
หนีผู้คุมนะสิคะ
อาเสียหน้าตื่น ผู้คุมที่ไหนครับ
โรงพยาบาลโรคจิตค่ะ
โอ้อนิจจา คุณเข้าใจผมผิดเอามาก ผมไม่ใช่คนไข้ของโรงพยาบาลโรคจิตตามที่คุณเข้าใจ ประทานโทษ คุณทั้งสองยิงรอใครครับ แม่ชุดเลือดหมูตอบแทนเพื่อน
รอเพื่อนค่ะ
เพื่อนหญิงหรือเพื่อนชายครับ
อ๋อ นั่นไม่ใช่เรื่องอะไรของคุณนี่นา
จริงครับ ผมเสือกไปหน่อย
บ้าด้วยค่ะ
แม่ชุดสีขาวเสริมขึ้น ถ้าบ้าก็เห็นจะบ้าเพราะรักคุงนั่นแหละครับ แล้วเขาก็ยิ้มให้ใครต่อใครซึ่งยืนห้อมล้อมเขา ไงครับ สำนวนรักของผมหวานซึ้งไหม หญิงสาวทั้งสอง ละอายแทบจะแทรกแผ่นดินหนี ขณะนั้นสตุ๊ดเก๋งคันหนึ่ง แล่นมาหยุดห่างจากรถสแตนดาร์ดไม่กี่มากน้อย แม่ชุดสีเลือดหมูยกมือแตะแขนเพื่อน
เอ๊ะนวลละออมันนู่นแล้วเธอ
กิมหงวนมองตามสายตาของหล่อน สะดุ้งเฮือกใจหายวาบ เมื่อแลเห็นสตุ๊ดเก๋งคันนั้น ซึ่งเป็นรถของพลพัชราภรณ์ เจ้าแห้วลงมาจากรถ เปิดประตูตอนหลังให้ นวลละออกับนันทา พากันลงจากรถ สองนางแต่งกายอย่างสวยเก๋ โดยไม่รอช้าเมื่อรู้ว่าแม่ชุดสีขาวกับแม่ชุดเลือดหมู เป็นเพื่อนของเมียเขา อาเสียก็รีบหลบมุมทันที วิ่งเหยาะๆไปทางหน้าโรงภาพยนตร์ แล้ววกเวียนแฝงตัวเข้าไปหาเพื่อนทั้งสอง ซึ่งยืนหัวเราะกันอยู่ เป็นยังไงวะ พลถาม อาเสียฉุดแขนนายพัชราภรณ์ เฮ้ยหลบไปทางนู้น เมียแกกับเมียกังอยู่นั่งเห็นไหม ยายสองคนที่กันเข้าไปเตาะเพื่อนของเมียเรานั่งเอง ก็ช่างเขาไปไรล่ะพลพูดยิ้มยิ้มเข้าไปหาเขาเถอะจะได้ขึ้นไปดูหนังด้วยกันว้าไม่เอาเว้ยขายหน้าเขา ไม่เป็นไรหน้าไปเถอะประเดี๋ยวคนอื่นมันเตาะเมียแกฉันไม่รู้นะจะบอกให้นั่นนั่นไอ้หมอนั่นทำท่ากระลิ้มกระเหลี่ยกับคุณนวลแล้ว กิมหงวนทำปากยื่นตายต้องตายแน่ๆใครตายวะนิกรถามไม่รู้ อาเสียตอบหน้าตาเฉย นิกรเบี่ยงกำปั้นลงกลางหลังกิมหงวนดังตุบ ต่อจากนั้นสามสหายก็พากันเข้าไปหานวลละออและนันทาซึ่งยืนคุยอยู่กับเพื่อนหญิงทั้งสองข้างรถสตุ๊ดเก๋ง มีเจ้าแห้วยืนอยู่ข้างหลัง นันทาเห็นสามสหายเข้าก็ลืมตาโพลง ท่านเน่ไปยังไงมายังไงกันคะเนี่ย พลยิ้มให้เมียของเขา มาดูหนังจะนั้นความจริงไม่ได้ตั้งใจจะมาหรอกแต่เจ้ากรเขาอยากดู มีตั๋วเขาหรือยังล่ะ นิกรรีบพูดขึ้นทันที ยังจะพี่ออกสตางค์ให้พวกเราด้วยนะ นันทาค้อนน้องชายของหล่อนล้วงกระเป๋าเงินหยิบธนบัตร100 บาทหนึ่งฉบับส่งให้นิกร เอาไปตีตั๋วมาเรา4 คนเพื่อนคุณนวลอีก2 คนรวม7 คน เจ้าแห้วพูดเสริมขึ้น8 คนครับรับประทานผมด้วย นันทายิ้มเล็กน้อยแกอยู่เฝ้ารถ นวลละออจูงมือกิมหงวนเข้ามาหาเพื่อนทั้งสองคนของหล่อน เฮียคะนี่สายสวัสดกับดวงเดือนเพื่อนของดิฉันค่ะ ต่างคนต่างทำความเคารพกันและทักทายกันตามสมควรสายสวัสดกับดวงเดือนกั้นหัวเราะแทบแย่คนที่หล่อนเข้าใจว่าเป็นบ้า กลายเป็นสามีของเพื่อนอาเสียกิมหงวนมหาเศรษฐีที่หล่อนอยากรู้จักมานานแล้ว นวลละออได้แนะนำให้พลรู้จักกับเพื่อนทั้งสองด้วย นิกรถือตั๋วเดินยิ้มแป้นเข้ามาตั๋วของเขามีอยู่แล้ว3 ฉบับซื้อเพิ่มอีก4 ฉบับขอเปลี่ยนหมายเลขที่นั่งใกล้กัน เป็นอันว่านิกรได้กำไร24 บาท และถ้านันทาไม่เอาเงินเหลือคืน นิกรก็คงมีกำไรถึง44 บาท นายการุณวงศ์ส่งตั๋วให้พี่สาว ขึ้นดูเถอะพี่นัน สตังค์ทอนล่ะ หล่อนถามเบาๆนิกรจุปาก เงินนิดหน่อยนะพี่นันอย่าเอาคืนเลยขายหน้าเขา ครั้นแล้วสามสหายก็พานันทานวลละออกับเพื่อนหญิงทั้งสองเข้าไปดูภาพยนตร์